สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KKU Diary Pharmacy ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้ออะไรเอ่ย
เรื่องอะไรล่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อรีวิวการสอบสัมภาษณ์ร้านยา
อ่าใช่แล้ว
นะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วก็คือ EDIS ว่ามีการแบบสัมภาษณ์ยังไงอะไรเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นร้านยา ก็เป็นวิชาของภาค SAP เหมือนกัน เป็นยังไงบ้างครับคุณบีมรีวิวการสอบสัมภาษณ์ลองเล่ามาดู
ก็ ค่อนข้างจะเป็นกันเองนะคะอาจารย์ก็จะถามทั่วๆไป ของที่บีมโดนนะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะคือก่อนหน้านี้เห็นเพื่อนบางคนก็บอกว่าได้สถานการณ์ที่พบในร้านยาแบบว่าถ้าคนไข้เข้ามา ด้วย อารมณ์ฉุนเฉียวหรือว่าคนไข้มาแบบโวยวายอะไรอย่างเงี้ยจะจัดการปัญหายังไงหรือว่าถ้าแบบว่าต้องทำงานร่วมกับคนที่แบบว่า มีปัญหาด้วยหรือว่าถ้าหากว่า หัวหน้าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบมีวิธีการรับมือยังไงอันนี้คือไม่เป๊ะเนาะก็แบบว่าคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับเกรด <laughs> ว่ามีวิธีการวางแผนแบบว่ากับเกรดตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเอาจริงๆส่วนใหญ่มันเหมือนโดบีมอาจจะเป็นฝ่ายแบบเล่าให้อาจารย์พูดไปแบบเรื่อยๆแบบมันเป็นต่อเป็น step step อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแบบว่า ค่อนข้างจะแบบชิลชิลชิลนะ
นี้พวกเราสองคนก็ขอรายงานตัว เอ้ย ขอ
ก่อน
ลาไปก่อน
เออ บ๊ายบาย
ตอต้าและบีม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ